ก็คือเหมือนตอนนั้นอ่ะเราก็แบบว่าเออเครียดอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าเครียดเครียดตอนนี้กูก็เครียดมึงอะกูเครียดตอนเนี้ยส่วนใหญ่จะเป็นขอเรื่องอะไรฮะความรักเรื่องงาน
อ่า
เรื่องสุขภาพอ่า
แต่อีนี่ชอบขอความรัก
แล้วได้ไหมได้ผลไหม
ก็ช่วยนะคะหิวแหละ
เปรี้ยวแหละ
กูทุ่มเทเว้ยกูทุ่มเท
สงสัยทำไมมันเปรี้ยว
เอา
อ่ะยังกินต่ออ่ะอ่ะ
คำเดียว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 ไปเลย
อ่ะอ่ะ อืม แล้วกูต้องเอาลิ้นตามมาทำไมเนี่ยกูไม่เข้าใจ เรากินเปล่าเรากิน
อันนี้ส้มตำเผ็ดแต่หนูเผ็ดกว่าส้มตำอีกนะพี่ขา
เอ อ
ลองเสี่ยงดูไหม ถ้าเธอลองมารับมันไป มีรางวัลที่ยิ่งใหญ่ ฉันมั่นใจ ถ้าเธออยากได้
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ รายการเจ็ดเรือยอร์ชกลับมาอีกแล้วครับ รายการที่จะพูดถึงเรื่องของความเชื่อและความเชื่อจะไปสู่ความโชคดีนะครับ เราให้รับชมกันทาง YouTube แล้วก็ Facebook นะฮะ ใครที่อยากโชคดี นอกจากดูรายการแล้วครับ ยังมีลุ้นของรางวัลมากมาย ไม่ว่าจะเป็นถุงผ้าแมสแล้วก็กระบอกน้ำนะครับ วันนี้เรื่องราวที่เราจะพูดถึงก็จะเป็นเรื่องราวของสถานที่ของสายมูที่นิยมไปกราบไหว้บูชากัน แล้วก็แน่นอนครับสามคนแขกรับเชิญเหมือนเดิม
สวัสดีค่ะน้องไม้นะคะรักน้ำรักธรรมชาติแล้วก็ปากกว้างเหมือนเดิมค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อแป้งฝุ่นนะคะ เป็นคนตรงๆ ตรงนี้ยังว่าง รอคนมาเคียงข้างอยู่นะคะ
อุ้ย
เอ๊
แล้ว ปากกว้างไหม
ปากกว้างไหมเอาไม่ไม่
ไม่หรอก
ปากเล็ก
ไม่
ครับ
แต่แน่น
นี่
สวัสดีครับชื่อปูนครับจะแน่นจะกว้างได้หมดเลยครับผม
วันนี้เราก็อยู่กับทั้งสามคนเราจะมาพูดถึงสถานที่ที่หลายๆคนเหมือนกับให้ความเคารพ
ค่ะ
บูชา
ก็ของหนูเลยนะคะคือพระพิฆเนศเลยค่ะคือที่ฉะเชิงเทราค่ะพระพระพิฆเนศองค์ยืน
อ๋ออันนี้คือเป็นที่ประจำ
ที่ประจำไหว้ทุกเดือนค่ะเพื่อนก็พาไปอะไรเงี้ยแล้วคือด้วยความที่เขาแบบประสบความสำเร็จแล้วเหมือนเขาไปไปไหว้บ่อยอะไรเงี้ยเขาก็เลยพาไปแล้วก็เลยแบบไปไหว้ทุกเดือน
แล้วความแตกต่างเป็นไงก่อนที่เราจะไปไหว้พระพิฆเนศกับพอหลังจากไปไหว้
มันก็จะมีเรื่องฟุกๆเข้ามา
คือเรื่องที่คิดว่าเป็นไปไม่ได้
ใช่ก็คือเหมือนตอนนั้นอ่ะเราก็แบบว่าเออเครียดอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
อ่า
อ่า
เครียดเครียดตอนนี้กูก็เครียดมึงอะกูเครียดตอนเนี้ย
เออเก่งลิ้นลอย
เครียดกับปากเครียดมาก
ค่ะเครียดเรื่องแบบเงินอะไรเงี้ยแล้วแบบเราก็ไหว้แล้วเราคือแบบว่าจริงจังมากเราแบบเคารพท่านมากเหมือนเราเป็นลูกท่านเลยอย่างเงี้ย
อ่า คือเราขอในใจปุ๊บ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ผลออกมาก็คือได้เลย
ค่ะก็คือขอในใจถ้าแบบว่าได้ตามที่เรากำหนดเนี่ยเราก็จะเอาเงินเนี้ยไปบริจาคที่วัด
อ่า
ประมาณสิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จากทั้งหมดร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยเหรอ อ่ามันคือก็คือได้ผลก็เลยไปที่นี่
ค่ะใช่ค่ะ
อ่าส่วนของเราล่ะไปที่ไหนประจำเหมือนกันไหม
จริงๆอ่ะไปหลายที่แบบชอบแบบไปไหว้ทุกที่ค่ะที่มีแบบว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือไหว้หมดเลย
อ
อืมืแต่ที่แบบรู้สึกว่าขอแล้วก็คือแบบองค์พ่อพระพิฆเนศ
ม อืมคล้ายๆกัน
แต่ที่ไป ใใช่แต่ที่ประจำก็จะเป็นที่ห้วยขวางค่ะที่สะดวกที่สุดมีขอในใจเราแหละเรื่องนู้นเรื่อง
นิดหน่อย
อืม
นี้แบบว่า
ส่วนใหญ่จะเป็นขอเรื่องอะไรฮะความรักเรื่องงาน เรื่องสุขภาพเรื่อง
อ่าจริงๆพระพิฆเนศเขาขอเรื่องการงานนะแต่อีนี่ชอบขอความรัก
อ่า แล้วได้ไหมได้ผลไหม
อืม
ก็ช่วยนะคะ
อ๋
ช่วยช่วยช่วย
อคือพอขอปั๊บไหว้ออกมาได้ผัวเลย วันรุ่งขึ้นอย่างนี้เลยไง
ก็คือไหว้ข้างๆกันงี้
มีนะมีเพื่อนไปขอนะก็ได้นะมันจะมีเวลาด้วยนะคะว่าช่วงห้าโมง
อ่า เอาเหรอ ห้าโมงจะเป็นเรื่องอะไรเรื่องงาน
เขาเห็นอ่าเคยเคยศึกษามาอ่านมาเขาบอกว่าช่วงห้าโมงอ่ะเป็นเรื่องงาน
แล้วถ้าของปูนล่ะมีไหม
ของปูนจริงๆปูนเป็นคริสเตียนครับ
ก็เลยจะไม่ค่อยแบบรูปปลุกปั้น
แต่ว่า ถ้าสถานที่ถ้าพูดถึงสถานที่ก็คงจะเป็นโบสถ์คือเราเป็นคริสเตียนแต่แบบช่วงแบบคริสเตียนหลงหายช่วงแบบว่าเออเราไม่ได้ไปโบสถ์เลยเราไม่ได้แบบ
อ่า อ๋อไม่มีเวลาว่างติดธุระอ่าเออ
ไหว้เออติดธุระนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเอยอยากไปโบสถ์ดูอยากแบบอยากกลับไปโบสถ์สักครั้ง
มีความรู้สึกที่อยากจะกลับไป
ใช่อยู่ดีก็อยากกลับไปแล้วตอนนี้เพิ่งเรียนจบแล้วก็ไปโบสถ์ไปอะไรเงี้ยไปนมัสการพระเจ้าแล้วเราก็ขอพระเจ้าว่าแบบเนี่ยผมจะทำงานแล้วนะจะทำงานประจำแล้วเป้าหมายที่เคยตั้งไว้คือเราไม่อยากทำงานประจำเลยอยากเข้าวงการบันเทิงก่อนเรียนจบ
อ่าอ่า อ่า
สุดท้ายก็คือไปออดิชั่นรอบสุดท้ายที่เปิดที่กรุงเทพพอดี
อ่า
ก็ไปแบบไม่คิดอะไรเลยไปแบบว่า
ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอ่า
อ้าวถ้ามันจะได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้ไปแบบเอาสนุกอย่างเดียวแล้วแล้วก็เลยติดเข้าไปได้พอดีเลยก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเรากลับมาโบสถ์ด้วยแล้วเราแบบมาในทางของพระเจ้าพระเจ้าอวยพรด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม ก็ทราบกันไปแล้วนะครับสำหรับประสบการณ์ของน้องๆทั้งสามคนกับสถานที่สายมูนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราไปติดตามเรื่องราวเกร็ดความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับสถานที่สายมูกันครับ
นี่ไปเลย
ชาวมูเตลูหลายคนนะครับชอบไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อไปขอพรเรื่องของความรักเรื่องของการงานแล้วก็เรื่องราวอื่นๆนะครับและยึดถือการไหว้ขอพรเป็นอีกสิ่งที่ช่วยยึดเหนี่ยวจิตใจให้เกิดความรู้สึกมั่นใจเวลาที่ทำอะไรสักอย่างแต่การไหว้ขอพรมีขั้นตอนง่ายๆที่จะช่วยให้การไหว้ขอพรนั้นได้ผลเลยนะครับคือทำจิตใจให้สงบและมีสมาธิชำระร่างกายให้สะอาดบริสุทธิ์ศึกษาการไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นให้ถูกต้อง ขอในสิ่งที่ไม่เบียดเบียนผู้อื่นหรือจะอธิษฐานเพื่อแผ่แบ่งปันส่วนบุญส่วนกุศลการไหว้ขอพรเป็นการบนบานเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับการขอพรคือการไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อขอบุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นเนี่ยให้ช่วยคุ้มครองอวยพรให้สิ่งที่เราหวังเนี่ยสำเร็จได้อย่างตั้งใจและการบนบานคือการนำเครื่องคาวหวานหรือมหรสพต่างๆไปติดสินบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งการบนบานนั้นเนี่ยไม่เหมาะอย่างยิ่งถ้าเราไปไหว้ขอพรพระอริยสงฆ์ที่ละกิเลสแล้วสถานที่สุดปังที่สายมูเนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะครับคือท้าวมหาพรหมเอราวัณครับที่สี่แยกราชประสงค์นิยมไปไหว้ขอพรขอโชคลาภแล้วก็เรื่องของความสำเร็จอุทยานพระพิฆเนศที่นครนายกนะครับที่ขึ้นชื่อเรื่องการไปขอให้การงานมั่งคั่งมั่นคงมีความก้าวหน้าแล้วก็ค้าขายร่ำรวยหรือจะเป็นไอ้ไข่ที่วัดเจดีย์นครศรีธรรมราชเรื่องความศักดิ์สิทธิ์สายหวยเนี่ยต้องไม่พลาดอยู่แล้วครับแล้วก็สถานที่ที่ติดเทรนด์สุดๆตอนนี้ใครๆก็พูดถึงนั่นก็คือถ้ำนาคาครับเพราะเชื่อว่าหากได้เดินทางไปไหว้แล้วเนี่ยกลับมาก็จะทำให้ชีวิตนั้นรุ่งเรืองครับ กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของเจ็ดเรือยอชต์ครับแน่นอนเรามีกิจกรรมมีเกมสนุกๆให้กับแขกรับเชิญทั้งสามคนนะครับวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของสถานที่สำคัญทั้งสี่แผ่นป้ายตรงนี้นะทั่วโลกเลยใครเปิดได้แผ่นป้ายไหนก็จะต้องรับประทานอาหารของชาตินั้นนะครับ
โอ้
อืม
ว้าว
เว้
เอาละให้คนแรกใกล้ตัวก่อน
อ่ะ
อ่
เลยครับน้อง
หนูเหรอคะ
า
ไมค์ก่อนเลยได้
ได้อะไรอ่ะ
ได้ของประเทศไท
เฮ้ย เอ
ย
นี่
โชว์โชว์หน่อยโชว์หน่อยญี่ปุ
แล้ว ญี่ปุ่
ญี่ปุ่น
่น
น
ค่ะนี่
อ่า
ญี่ปุ่นนี้พอดีเราหาพวกปลาดิบไม่ได้เราก็เลยใช้กินไก่ดิบแทน
ให้กินวาซาบิที่ อ่า
เพื่อกินไก่ดิบ
โอเคไชน่า
ได้แก่จี นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละคนได้ ไทยญี่ปุ่นแล้วก็จีนแหมถ้าไทยญี่ปุ่นนี่ดินแดงพอดีนะ
อ่าใช่
โอ้เขาล็อกพอดี
อันนี้ฮะอันนี้ฮะ
เออ
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าแต่ละคนจะได้รับทานอะไรกันบ้างครับ
อ่า
ค่ะ
เย้
เอาละครับก็คนแรกที่จะเป็นเหยื่อของวันนี้นะฮะหลังจากที่ได้ป้ายประเทศไทยไปเราดูครับว่าในกล่องนี้จะเป็นอะไรนะใครทานหมดเร็วที่สุดจะ
เยอะ
ค่ะ
เป็นผู้ชนะไปเปิดเลยครับเบส
มาเปิดเลยค่ะอุ้ยส้มต
อุ้ย
พริกเยอะ
ำ
หนึ่งสองสามไป
เลย
ลายไหล
อ๋อ
เอาละครับจับเวลาแล้ว
อ๋อ
ยังไม่ได้กิน
ยังไม่ได้กิน โอ้โห
โอ้โหเอาหายแล้วเอาหายแล้ว
จับเวลายัง
อ่ะเริ่ม
จับเวลาแล้วไปเลย พริกก็ต้องให้หมดนะ
บอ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 
เออซีดด้วยนะซีดด้วยนะอืม อืม
อืม อือหือ
เออ
อืม
แล้วกูต้องเอาลิ้นตามมาทำไมเนี่ยกูไม่เข้าใจ
แล้ว
มันเผ็ดอ่ะพี่
ไอ้กิ
คำสุดท้ายคำสุดท้าย
ผักไม่ต้องกินผักไม่ต้องกิน
อันนี้ส้มตำเผ็ดแต่หนูเผ็ดกว่าส้มตำอีกนะพี่ขา
เอ อ
หมดเวลาเอาซดน้ำซดน้ำหนึ่งนาทีสิบห้าวิ
โอเคโอเคเอาซดน้ำซดน้ำ เออ
เอาละครับคนต่อไปครับเป็นน้องปูน เอ เอฟ กันบ้างก็ภารกิจที่ได้คือประเทศจีนนะครับจากภาพที่เห็นนะฮะก็จะให้น้องแดกกำแพงเมืองจีนนะ
เย่ ใช่ครับก็จะกินไปทั้งเซตอะไรเนี่ย
โอ้จีนเป็น
โอ้
อุ้ย
ย
อุ้ย
ร้านน้ำเส้นเล็กนะ
เออกระเพาะปลานี่ใครบอกจีนนะที่งานศพเยอะแยะ
ไม่ไม่ใช่
เออ
โอ้ยกินยากอ่ะ
โอ้
ต้องอย่างนี้ด้วยพี่
โห
อุ้ยเปรี้ยวอ่ะ
โอ้โห
ปากกว้างเป็นไงล่ะ
โอ้โห
ปากกว้างดูดเส้น
อะ
อืมหิวแหละ
นี่แหละ
อืม
หิวเปล่า
หิวปะเนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้
หิวอ่ะหิวแหละอันนี้หิวของจริงเก่ง
ไม่
กูทุ่มเทเว้ยกูทุ่มเท
ปูนสงสัย สงสัยทำไมมันเปรี้ยวหมดเวลาทั้งหมด
สี่สิบ
โอ้
สี่สิบวินาที
ย
คนสุดท้ายครับก็เป็นญี่ปุ่นคิดว่าในกล่องนี่เป็นอะไรฮะ
อืมเคี้ยวให้หมดเลย
ญี่ปุ่นเนี่ย
อะไรอ่ะซูชิ
อ่ะเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
อ่า เออจะกินแล้วก็อีคือไปด้วยนะ
คือ
อ๋
อ๋อ
เออ
อโอเค
นะอ้าวจับเวลาพร้อม
โอเค
ไป
โอ้ยยังไงอ่ะ
เอ
โอ้ยโอ้ย
อ
อุ้ย
อี
อุ้ยไส้ไส้นี้อร่อยด้วยไส้นี้อร่อยด้วยอ่ะยังกินต่ออ่ะอ่ะ
โอ้โหใจ คำเดียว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 ไปเลย
อ่ะอ่ะ
เฮ้ยดีดี
อ่ะ
เออ
โอ้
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 โอ้ยเอาบ้วนทิ้งเลยลูกปะ
ทั้งหมด สี่ชั่วโมง สิบห้า นาที แล้วก็ผู้ชนะได้แก่ปู
เย้
จะได้ส่วนที่เหลือของกระเพาะปลาทั้งหมดนะครับ
คำหนึ่งไหมคะ
ของรางวัลก็จะเป็นกล่องจาก
เออ
ยู เอส เอ
ไม่เสร็จ
ก็ระวัง
อุ้ย
ใหญ่ปะล่ะ
อุ้ย
และทั้งหมดนี้ครับคือความสนุกสนานและความรู้ในรายการ เจ็ด เรือยอชต์นะครับ ใครอยากโชคดี อย่าลืมติดตามรายการเราทั้งทาง YouTube แล้วก็ Facebook รวมทั้งลุ้นของรางวัล มีทั้งถุงแมส แล้วก็กระบอกน้ำนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณแขกรับเชิญทั้ง สาม คนด้วยขอบคุณมากๆเลัย
ขอบคุณคร บ
นะครับ แล้วอิ่มท้องด้วยครับ ผมก็อิ่มเหมือนกันนะ
อิ่มมาก
แล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี
เจ็ดสิบเจ็ดไทย
เล่นจริงแจกจริง
ไม่อิงนิยา
เย
แล้วก็ติดตามในตอนหน้าว่าจะสนุกสนานแค่ไหนนะครับ
้
วันนี้เราทั้งสามคนลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ